สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่าน
Hibane.
ผมเซนโซเซและตอนนี้ก็อยู่กันในเกม
Trip, huh? Peppy?
The Sims 4 กับครอบครัวของนายคอนเนอร์
Bishi Benoisa Moikfor.
จริงๆไม่ได้เรียกว่าครอบครัวมีคอนเนอร์คนเดียวเนี่ยแหละ แต่ว่าตอนนี้คอนเนอร์โดนสาวๆบุกห้องทำงานเรียบร้อยแล้วฮะ
Hey.
ถามว่าพวกนางมาจากไหนกัน แล้วทำไมถึงต้องมาบุกบ้านคอนเนอร์ ก็บ้านอยู่ข้างๆกันนี่เองนะ เรียกได้ว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านกัน
Ah.
อันนี้ก็โคโกะนะขวัญใจของนายโซเซตอนนี้ที่หลายๆคนโหวตให้นางเป็นอันดับหนึ่ง
Kisana maybe.
แล้วตอนนี้นางก็เป็นดาราด้วยนะ เป็นดาวรุ่งพุ่งแรง
Crazo.
แต่ว่าเราสามารถคุยกับนางได้อย่างปกติเลย
Bishi Benoisa Moikfor.
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกัน
Bumina Fuena.
เดี๋ยวเราจะลองให้นายคอนเนอร์หยอด
Himba Bleef?
โคโกะดูนะฮะว่านาง
Huh? <laughs> Pana Diola.
จะบอกว่านางยังโสดอยู่หรือเปล่าอะโดยการถามว่ายังโสดอยู่ไหม
Frank Smazy. Hosani Shirarji.
ว่าแต่ตอนนี้นายคอนเนอร์หายไปไหนวะเนี่ย เอาปะโท ลงไปทำอะไรอยู่ข้างล่าง อ๋อ ไปคุยกับสาวคนนู้น สงสัยติดใจคนนู้นมั้งเนี่ย
Rishi Pendo.
แล้วก็ปล่อยสองคนนี้เขายืนเมาส์กันอยู่ข้างบน อ่ะเอาละตอนนี้ลุกตามมาแล้วฮะ มาเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าโคโกะจะตอบว่าอะไร ยังโสดอยู่หรือเปล่า หรือว่าคบหาดูใจอะไรกับใครอยู่ยังไง เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กัน เหมือนเราไม่ได้สร้างซิมคอนเนอร์มาเพื่อมาทำคดีอ่ะ เหมือนสร้างมาเผือกเรื่องชาวบ้าน อะไรเนี่ย มีดีใจที่ได้คุยกันนะ อ่ะจ้ะโอเค แล้วก็มานั่งข้างๆกันเลย มาเดี๋ยวลองถามเลยแล้วกัน ตอนนี้ยังโสดอยู่ไหม คอนเนอร์ได้รู้ว่าโคโกะนั้นยังโสด อ้าว แล้วที่จูบกับนายโซเซเมื่อ part ที่แล้ว สงสัยจะเป็นพญานกของแท้ฮะ อุตส่าห์จูบกันมาแทบตายสุดท้ายเขาคิดแค่เพื่อนฮะ เพราะว่าเขายังโสดอยู่ โอ้นั่นนั่นนั่นฟ้าผ่าฟ้าผ่า ยังไงยังไงโคโกะพูดความจริงเถอะ จังหวะมันได้อะมันไม่น่าจะให้แค่เรื่องบังเอิญอ่ะ อ่ะโอเคไหนๆก็คุยกับด้านล่างแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้างบนกันบ้าง เขาเรียกว่าต้องรับแขกให้ครบทุกคนฮะ นี่มาเล่นหมากรุกกับคนนี้บ้างดีกว่า เดี๋ยวเจอฝีมือเอนดอยเล่นหมากรุกแล้วจะอึ้ง มา ขอเล่นด้วยคนนะจ๊ะ มา นี่ปูกระดานใหม่ไปเลย มาเจอกันตัวตัวจะบนโต๊ะหรือบนเตียงได้หมดอ๋อไม่ใช่โทษทีโทษทีเล่นหมากรุกเล่นหมากรุก ต้องบนโต๊ะสิ เล่นเงียบเกินไปไหมอ่ะคุยหน่อยก็แล้วกัน คุยหน่อย แนะนำตัวอย่างเป็นอ๋อเรายังไม่ได้รู้จักกันเลย เพื่อนบ้านชื่อเพนนี่ลาเต้ เมื่อกี้ก็โมคุยกับโคโกะเลยยังไม่รู้จักนะ ทักทายกันละทักทายกันเห็นไหมคุยกันแล้วคุยกันแล้วตอนนี้ คุยกันเรื่อง สนทนาเรื่องความเปลี่ยนแปลงละแวกบ้านละกัน จัดไป
Uh-huh.
ชวนเพนนี่คุยก่อน เพื่อนบ้าน
Yib.
เอ้าลุง เดินผ่านหน้ากล้องเฉย
Sabao.
โหหนุ่มสาวก็คุยกันอยู่ ทำให้ประทับใจไหม
Mech. Oh.
นี่ เราค่อยๆคุยไปต้องค่อยๆผูกมิตรกับเพื่อนบ้านไปนะมีอะไรเราจะได้ช่วยเหลือกันได้อย่างถ้าทำกับข้าวแล้วแบบขาดใบมะกรูดขิงข่าอะไรก็จะได้ไปยืมบ้านข้างๆเขาเอาได้นะ อ้าวตอนนี้เพื่อนบ้านกลับไปหมดทุกคนแล้ว ลากันไปเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพนนี่คนเดียวเพนนี่ไม่กลับเหรองั้นก็ชมเชยจากใจจริง เนี่ยเธอสวยมากเลยนะสวยยันฟันปลอมอีบ้าฉันยังไม่ได้ใส่ฟันปลอมอ้าวเหรอโทษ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 งั้นเอาอะไรดีอะเล่าเรื่องแล้วกันเล่าเรื่องเราต้องเล่าเรื่องให้นางเสียสมาธิฮะเราจะได้ชนะในกระดานหมากรุกรอบนี้ อะไรมึงเนี่ยเล่นเองหาเองป้าปะเนี่ย ดูทรงแล้วเพนนี่เขาไม่ค่อยชอบใจนายเลยนะเขาเงียบๆเลยเนี่ย
Ardu Abshni.
เล่นมุกอะไรไปไม่มีขำเลย
Flufrabla.
อ่ะงั้นก็ตีสนิทต่อเอาอะไรดีถามเรื่องอาชีพอยากรู้นางทำอาชีพอะไร มีบัตรประชาชนไหม อยากรู้ว่าเป็นนางสาวหรือนางฟ้าแฮะ อ๋อเป็นนักเทคนิคการแพทย์นี่มันหมอแลบนี่ว่าแสดงว่าขอบตานางอาจจะดำเหมือนเจ้าของเพจคนนั้นแน่ๆเลย
Blinzel Phoebe.
อ่ะตอนนี้เราก็รู้แล้วว่านางเป็นใครนะ
Dibblewitz Varspa.
เดี๋ยวคำถามต่อมาต้อง
Mech Chase. Uh-huh.
อันนี้เลยอันนี้เลย นะยังโสดอยู่ไหม จัดไป เอาละฮะเดี๋ยวเรามารอลุ้นเพราะ เอ้า ลุกหนีเฉยถามแค่นี้ ผมนี่อึ้งเลย
Hule Nagalma.
อ๋อบอกว่ายังโสดอยู่อะ
Nipahana. Nubim Shorg.
ถ้างั้นเราก็จะเก็บไว้พิจารณาแล้วกันเนาะเผอิญว่าหล่อเลือกได้ก็อย่างเงี้ยแหละฮะ
Kobao. Zoom Forb.
แต่ว่าตอนนี้นี่ต้องขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วแล้วก็รู้สึกว่าจะง่วงด้วย ตกลงนี่เป็น Android หรือเป็นมนุษย์วะเนี่ยเริ่มงงละ อ้าวมีสายเข้าจากเคที่ลาเต้ ฉันได้ยินมาว่าจะมีงานแสดงความสามารถจัดขึ้นที่ร้านนั่งเล่นแสงประกายสุริยันอ่ะโอเคไปแวะไปซะหน่อยรู้สึกว่าพวกงานที่มันแสดงความสามารถนี่มันจะเป็นงานที่ให้ดาราหรือว่าพวกที่แบบมีชื่อเสียงอะไรพวกนี้มาโชว์กันเพื่อที่จะให้มันเพิ่มระดับความโด่งดังอะไรอย่างนี้นะเคที่ลาเต้เพนนี่ลาเต้อ๋อสองคนนี้เขาเป็นพี่น้องกันก็เขาเป็นเพื่อนบ้านทั้งคู่ตอนแรกคุยกับคนน้องตอนนี้คุยกับคนพี่ต่อฮะโอ้โหหล่อเลือกได้มากนายคอนเนอร์
Rinka Shalbo. Obani. Jessene.
เราจะผูกมิตรเราก็ต้องถามอาชีพแล้วกันถามอาชีพ คนนี้เป็นโฆษกโฆษณานะแสดงว่าสายการแสดงแล้วก็
Rube Shaby. Holly Gilambusha.
ผูกมิตรกับนางไว้แล้วกันนางเป็นคนชวนเรามาร่วมงานนี้นะแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านของเราเป็นดาราด้วยปกติเนี่ยเราจะคุยกับดาราไม่ได้เพราะว่าจะทำได้แค่ขอลายเซ็นขอถ่ายรูปขอเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยแต่เผอิญว่าอันนี้เราได้สิทธิพิเศษฮะ
Lamina Galpa Watini. Nulit. Shashay. Elzanib Flamush.
เขาเป็นเพื่อนบ้านกันเราก็เลยคุยได้ทุกอย่างเลยเหมือนกับเป็นคนปกติ
Ah, new Mib Zarba.
อ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นคนสวยอยู่ทุกวันนะคะ โอเคครับโอเคผ่านก็ผ่านฮะนี่ถ้าไม่สวยเล่นมุกนี้นี่กระโดดถีบหน้าไปแล้วเนี่ย อ่ะไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วเราต้องแวะขึ้นไปดูข้างบนซะหน่อยฮะนี่ดูงานเลี้ยงของเขาจัดงานเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้าง ผู้คนนี่เยอะแยะมากมายอ้าวเจอคนนี้อีกแล้วเฮเลนานางก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเหมือนกันนะโด่งดังพอๆกับเคที่เลยแต่ตอนนี้เอามันฝรั่งทอดมากินก่อนอ้าวโคโกะอีกแล้วมานั่งกับโคโกะเป็นเพื่อนบ้านกันคุยกันรู้เรื่องกว่านะคนอื่นเขาเสียงดังชงเช้งอะไรกันไม่รู้อย่างกับทัวร์จีนลงร้านอ่ะชวนเพื่อนบ้านคุยหน่อยอ้าวลุกเฉยอะไรเนี่ยจะชวนคุยซะหน่อยเคที่ก็ไม่ว่างนะเคที่มัวแต่เมาส์มอยอยู่คุยกับใครดีเนี่ยคือแบบนั่งก็ได้นะ ยืนทำไม อ้าวโอ้โหยืนกันหมดเลยผมไม่ว่าก็ได้ครับขอโทษครับขอโทษเอาไม่ใช่ใครมา เฮเลนาโอ้โหนางยืนบิดสะโพกเฟี้ยวฟ้าวเลยฮะตอนนี้แฟนคลับนี่ลุมถ่ายรูปกันเป็นแถวเลยอ่ะผมนี่เข้าไปดูด้วยคนแล้วกัน เดี๋ยวไม่ได้บรรยากาศเขามางานเขาทั้งทีนะ คนอื่นถ่ายกันด้านหน้าไอเราถ่ายบั้นท้ายฮะโอ้โห ขอลายเซ็นขอลายเซ็น นี่ต้องขอลายเซ็นหน่อยเพราะว่าลายเซ็นเอาไปขายได้ฮะอย่างอื่นไม่จำเป็นถ่ายเซลฟี่อะไรติ๊งต้องโอ้โหเซ็นให้ด้วย ดูลายเซ็นดิ อย่างกับตำรวจแจกใบสั่งนะเซ็นอย่างนี้เลยอ่ะเป๊ะเลย อ่ะพยายามแนะนำตัวหน่อย มาแต่แนะนำตัวแบบกับดาราก็จะได้แค่นี้แหละมันก็จะคลิกนัดเอ๊ะสวยจังเลยจบ แล้วก็ออกคำสั่งอย่างอื่นต่อไม่ได้แล้ว ไหนๆก็ไหนๆฮะผมขอเซลฟี่ด้วยเลยแล้วกัน เซลฟี่หน่อยนะ เมื่อกี้ถ่ายได้แต่บั้นท้ายรอบนี้ขอถ่ายหน้าเธอด้วยได้ไหมโอ้ยใจดีจังเลยเนี่ยขนาดยอมรับว่าเป็นโรคจิตนางยังยอม อ่ะถ่ายกล้องนี้นะกล้องนี้ เซลฟี่ โอ้รูปสวยใช้ได้เดี๋ยวฮะตอนนี้นายโซเซถือไมค์ครับโอ้โหดาวรุ่งพุ่งแรงเอาละคนนี้ต้องคุยซะหน่อยละ เอาเดี๋ยวโคโกะแย่งซีน หมดกันหมดหล่อเลยพี่โซเซ โดนโคโกะแย่งซีน และมีคนเขาแห่กันไปเชียร์ทางนู้นหมดเลยฮะ แป๊กไปเลยทีเดียว อ่ะเพิ่มค่าชื่อเสียงให้กับนางฮะเราต้องทิปหน่อยไปทิปไป10 เหรียญชิวๆมีเพื่อนบ้านเป็นมือกีตาร์ที่มีชื่อเสียงมีฝีมือขนาดนี้เราต้องขิงหน่อยเว้ยเอามา โชว์เหนือกว่าคนอื่นเขาโยนทิปแม่งเลย ฟิว เป็นไงเป็นไงเพื่อนผมคนนี้เพื่อนผมโอ้โหไม่อยากจะคุยอ่ะไหนๆก็ไหนๆละคุยกับนายโซเซหน่อยละกัน ไปลุย เอ้า เดินมานั่งเฉย อะไรของเองวะเนี่ยสั่งให้ไปคุยก็เดินมานั่งอ๋อจีบสาวจีบสาวต่อโอเคโอเคทำความรู้จักฮะ คุยกับเพนนี่แทนก็ได้ นายโซเซตอนนี้เป็นดาราไปแล้วนะฮะจะคุยกับเขาได้ลำบากหน่อยแล้วก็คุยกับคนปกติธรรมดาแทนนี่แหละตอนนี้ที่นายคอนเนอร์สนิทที่สุดก็รู้สึกว่าจะเป็น2พี่น้องคนนี้แหละลาเต้เพนนี่กับเคที่อ่ะมาทำให้ประทับใจครับว่าแต่ตอนนี้เคที่นี่ติดเมาส์มอยยาวเลยฮะชวนเรามาเองแท้ๆและสุดท้ายก็ทิ้งเราเดี๋ยวก็ยึดใจน้องสาวเป็นตัวประกันซะเลยปะโท งานแสดงจบแล้ว อ่ะถ้างั้นก็ได้เวลากลับบ้านโอ้โหกลับเถอะพลังงานก็จะหมดแล้วตอนนี้เนี่ย ไปเราชิ่งกลับบ้านเลยละกันสองคนนี้นี่ยังไงเนี่ยยังคุยกันต่ออ๋อลาแล้วโอเคไปแยกย้ายกลับบ้านถ้างั้น วันแรกเรื่องราวระหว่างคอนเนอร์กับเพื่อนบ้านของเขาก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะแต่ว่าตอนนี้คอนเนอร์ต้องไปสมัครงานหน่อยแล้วแหละขอหางานแป๊บ นักวิทยาศาสตร์นี่อันนี้สารวัตรสืบสวนอันนี้แหละที่อยากจะให้คอนเนอร์เป็นนะ มันเป็นจุดประสงค์หลักเลยที่เราสร้างตัวคอนเนอร์ขึ้นมา อ่ะไปเข้าไปเป็นนายร้อยตำรวจก่อนยศแรก เส้นทางชีวิตตำรวจสายสืบของนายคอนเนอร์กำลังจะเริ่มขึ้นแต่ว่าตอนนี้เขาต้องพักผ่อนเอาแรงก่อนแล้วค่อยลุยกันต่อในวันพรุ่งนี้ เริ่มเช้าวันใหม่ในวันอาทิตย์ที่สดใส เดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อให้คอนเนอร์ก่อนเพราะว่าเราเพิ่งไปโหลดเสื้อมาอย่างน้อยหน้าอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่แต่เสื้อนี่เป๊ะแน่นอน <laughs> ฮ่าเพราะว่าโหลด mod มาเรียบร้อยไหนโชว์หล่อหน่อยสิลูก อ้าว เดินเป็นตุ๊ดเลย ปวดฉี่เข้าห้องน้ำแป๊บ ยังจะเดินมากินของอีก ของอะไรเนี่ยเสียหรือยัง เค้กผลไม้ชั้นเลิศจากเพนนี่ อ้าวกินแล้วก็ปวดฉี่เอายังไงก่อนดี ตอนนี้คอนเนอร์เหมือนเป็นหุ่น android ที่อัพเวอร์ชันมาเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะทำทุกอย่างได้เหมือนมนุษย์หมด ปวดท้องก็ต้องขี้หิวก็ต้องกินแล้วก็สกปรกก็ต้องอาบน้ำเป็นหุ่นยนต์ที่อาบน้ำได้อุ๊ยเพนนี่ลาเต้โทรมา มีอะไรหรืออยากจะมาเที่ยวเล่นที่นี่แหมสาวๆเมืองนี้นี่ไม่ค่อยรักนวลสงวนตัวเลยนะเข้าบ้านผู้ชายเป็นว่าเล่นเลย มาแล้วเพนนี่เพื่อนบ้านที่แสนดีกอดกันอย่างอบอุ่น ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพนนี่นี่รู้สึกรำคาญตาคอนเนอร์บ้างหรือเปล่าเพราะดูท่าโม้เพอเจอร์เยอะมากอะแล้วแบบเพนนี่นี่แบบไม่ได้ขำไม่ได้อะไรด้วยอะ เนี่ยเห็นไหมแล้วนางก็จะนิ่งนางก็จะเงียบแต่ก็ยังอยากจะมาหาเขาอยู่ไม่รู้คิดอะไรนะ โรแมนติกเลยดีไหม ไม่เอาดีกว่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนี่ก็สายกินที่แท้ true เลยฮะกินทุกอย่างอารมณ์เหมือน android เพิ่งหัดเป็นมนุษย์อะแล้วแบบอุ้ยอะไรก็อร่อยไปหมดเลยเดี๋ยวก่อนนะเพนนี่นี่มันห้องส่วนตัวนะ นี่ห้องนอนเลยนะเธอเป็นผู้หญิงนะเธอต้องรักนวลสงวนตัวหน่อยมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาเข้าห้องผู้ชายโอ้โหผมนี่เขินแทนเลย สงสัยนางจะเหงาจริงๆฮะ ก็เพื่อนบ้านกันนะเนาะอย่าคิดเยอะแล้วกันเพื่อนบ้านกันเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ไปแล้ว อ้าวลุกตามอ๋อกลับบ้านเลยนะอ้าวกิจวัตรของ Android อย่างเราก็ต้องเป็นการนั่งเขียนโปรแกรมเล่นทำอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับคอมเพราะหุ่นยนต์กับคอมพิวเตอร์มันก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกันนั่นแหละ ไปเราต้องมี skill คอมติดตัวไว้ skill เล่นเกม skill อะไรต่างๆเลยพวกนี้ ว่าแต่หลังบ้านตรงนู้นเป็นสวนนะฮะสวนนั่งเล่นสวยดีเหมือนกันปะนายคอนเนอร์เราไป สัมผัสบรรยากาศข้างนอกกันบ้างดีกว่า นายเป็น Android ใช่ไหมนายยังไม่ค่อยสัมผัสวิถีชีวิตของมนุษย์เราเท่าไหร่นะ มา มีอะไรเนี่ยดอกไม้มีเก้าอี้เป็นสวนที่เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนะตรงด้านข้างก็เป็นบ้านของสาวๆสวนนี่แบบทางยาวมากให้นายคอนเนอร์วิ่งเล่นหน่อยแล้วกัน อะไรเนี่ย เก็บเกี่ยวลิลลี่โอ้โหมีดอกไม้ด้วยดอกไม้ป่าลิลลี่อะไรเนี่ยลูกเสือ ลูกเสือก็มาฮะเป็นเสือธรรมดาใช่ไหมไม่ใช่เสือดำเนาะ กลัวเธอจะไม่ปลอดภัยแถวนี้อาจจะมีไรเฟิลก็เป็นได้ แวะคุยกับลูกเสือหน่อยเพื่อความเป็นมิตรเราต้องเป็น Android ที่เป็นมิตรกับมนุษย์โลกได้เพราะว่าเราถูกออกแบบมาเพื่อมนุษย์อยู่แล้ว ลูกเสือต่างชาตินี่ยศเขาเยอะจริงๆผมนี่นึกถึงสมัยเรียนเลยฮะยิ่งมีอุปกรณ์อะไรให้แต่งเยอะแค่ไหนยิ่งเปลืองตังค์ฮะเข็มหายทีผู้หายทีหมวกหายอย่างนี้นี่แบบโดนหัวตูดฮะต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่อีกผมนี่เห็นแล้วหลอนเลยไปขอลากลับบ้านก่อนแล้วกันเนาะลูกเสือวันหลังค่อยมาคุยกันต่อ เอาละครับแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่นายคอนเนอร์จะได้ไปทำงานเป็นวันแรก ตรงกับวันอะไรวะเนี่ยวันลดแลกแจกแถมโอ้โหมีโปรโมชั่นอีกอ่ะไหนๆก็ซื้อของเข้าบ้านให้นายคอนเนอร์หน่อยแล้วกันจะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมของเขาบ้างเนาะเรามีพื้นที่เหลืออยู่ที่หนึ่งพอดีเลยตรงจุดที่เรายังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งตรงนี้เลยแล้วกันไหนๆก็ลดแลกแจกแถมอีกแล้วช่วงนี้ อ้าวจัดไปฮะโคมไฟ ติดตั้งโคมไฟเพิ่มเข้าไปเป็นโคมไฟสนามวันนี้ มา แล้วก็มีโคมไฟที่ติดกับผนัง เอาสำหรับปาร์ตี้ ง้อ ได้ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ จะได้จัดปาร์ตี้จัดอะไรกันข้างนอกนะฝั่งนี้ มีโคมไฟอันนี้ด้วยไฟติดพื้น แวบ ฝั่งละ2ดวง ผ่าน มีเตาปิ้งย่างบาร์บีคิว เพราะเราจะจัดเป็นโซนปาร์ตี้ไว้เลยไว้ข้างนอกนี่แหละ ถังขยะไป ขาดอะไร งานปาร์ตี้รู้สึกว่ามันจะต้องมีบาร์น้ำอยู่ไหนวะ บาร์น้ำอยู่นี่ นี่เคาน์เตอร์บาร์น้ำ ต้องขยับนิดนึง อันนี้ไปไว้ไหนดีวะ ไม่ได้ละไม่มีที่วางเข้ามุมนู้น แล้วก็บาร์น้ำมา เอาเป็นบาร์แบบ2ช่องแล้วกัน ไม่กินพื้นที่มาก แต่ว่าขยับไอ้นี่ก่อน นี่ แล้วก็บาร์วางไว้ด้านข้าง มันต้องให้คนเข้าไปยืนข้างในได้มีพื้นที่ให้เดินเข้าไป อันนี้ละกันดูทันสมัยสุด จำได้ว่าไม่ The Sims ภาค2หรือภาค3นี่แหละที่บาร์น้ำเนี่ยด้านหน้ามันจะเป็นไฟนีออน อันนั้นน่ะชอบมาก สวยๆ แต่ว่าภาคนี้มันไม่เห็นนะไม่มี หรือว่าเราต้องไปซื้อภาค City Living ภาคเสริมมาก่อนวะถึงจะมีให้ จริงๆก็มี DLC อีกหลายภาคเลยนะที่อยากจะซื้อ แต่ว่าเรารอให้เกมลดราคาก่อนนะ เพราะว่ามันหลายภาคจัดเหลือเกินน่ะแบบถ้ารอลดราคาแล้วซื้อทีเดียวไปเลยน่าจะคุ้มกว่า ตอนนี้ใกล้ได้เวลาที่นายคอนเนอร์จะได้ไปทำงานแล้วนะ เปลี่ยนชุด เตรียมความพร้อมก่อนจะออกไปทำงาน เวลานี้แหละเราจะได้เห็นนายคอนเนอร์เป็นตำรวจสายสืบกันละ อ้าวมาพอดีเลย ถ้าพร้อมแล้วลุย มาขนาดนี้เราก็อยู่กันที่สถานีตำรวจกับผู้หมวดคอนเนอร์ที่กำลังยืนเอ๋ออยู่หน้าสถานี จะไปไหนก่อนดีเนี่ย เพิ่งมาทำงานวันแรกครับผมติดต่อโอเปอเรเตอร์ทางไหนดี ต้องรับมอบคดีใหม่ ตรงไหนเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมเคาน์เตอร์ อ๋อ ต้องเป็นตรงคอมแน่เลย เช็คสิ นี่ไง รับมอบหมายคดี นี่แหละใช่เลย ไป ลุย คอนเนอร์ มันจะเป็นประวัติศาสตร์ นี่คือคดีแรกของนาย คนที่ sub ช่องเซนโซเซเขารอดูนายอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้มันเสียแผนนะ นะพูดแล้วยังจะไปแอบดูสาวอีก โอ้ทำงานทำงานจริงจังกับงานหน่อยคอนเนอร์ เนี่ย ช่วยตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ คุณจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีต่างๆก่อนที่คุณจะพร้อมลุยกับคดีของตัวเอง เริ่มจากการช่วยงานนักสืบผู้มีประสบการณ์ในการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ ให้ใช้แผนที่อาชญากรรมเพื่อเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุ ได้เลย ผมเป็น Android สอบสวนนามว่าคอนเนอร์ถูกส่งมาจากไซเบอร์ไลท์เรื่องแบบนี้ไว้ใจผมได้เลย เดี๋ยว พี่พูดคนเดียวเหรอนะ อ่ะ นี่เจอละแผนที่ ไป เราจะเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ โอ้โห วาร์ปง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วตอนนี้ฮะ เราก็มาอยู่ในบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุนะ มีข้าวของระเนระนาด นี่มันขยะนี่หว่า เริ่มภารกิจแรกๆ น่าจะยังเป็นแค่แบบบ้านที่ถูกขโมยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ขโมยขึ้นบ้าน แต่มันมีรอยเจ้านมเต็มบ้านเลยเนี่ย ตรงนี้เป็นทีวีที่ช็อตเสียหาย เดี๋ยวไปหยิบกีตาร์เขาเล่นทำไมล่ะ เฮ้ย ทำงานก่อนปะโถ อ้าว ถ่ายภาพก่อน เก็บหลักฐาน ดีนะเนี่ยเจ้าของบ้านเขาไม่เห็น อยู่ดีๆไปยึดกีตาร์เขาเล่นเฉย อ่ะ นี่ถ่ายด้วยหลักฐานอันนี้ เครื่องเสียงก็พัง เริ่มสงสัยแล้วว่าบ้านนี้มันเกิดเหตุแค่แบบขโมยขึ้นบ้านหรือว่าคดีฆาตกรรมกันแน่ เพราะว่าเห็นมีร่องรอยในการต่อสู้ด้วย อ่ะโอเคถ่ายภาพจุดที่เกิดเหตุไปละ3จุด เหลือรับรายงานจากพยานแล้วก็เก็บเบาะแสในสถานที่เกิดเหตุ5จุดเลยฮะ ตอนนี้เริ่มไม่ถูกเลยว่าเราจะเริ่มเก็บจากตรงไหนก่อนดีตรงนี้แล้วกันเจ้าโนมเป็นกราฟฟิตี้เจ้าโนมนะไม่รู้เป็นเจ้าโนมที่มาจากบ้านนายโซเซหรือเปล่า สืบไปสืบมาฆาตกรตัวจริงเป็นนายโซเซนี่ฮาเลยนะ ตอนนี้ก็เก็บหลักฐานไปแล้วละ1จุด เหลืออีกทั้งหมด4จุดเท่านั้น เราจะเลือกเก็บตรงไหนก็ได้ที่มันถือว่าไม่ปกติอ่ะ โอ้โหง่ายมากเก็บแบบฟึบฟึบฟึบเหมือนเก็บขยะเลยอ้าวอันนี้ขยะจริง นี่อันนี้รอยกราฟฟิตี้อีกแล้วจะเป็นฝีมือใครวะ เรียบร้อยครบละเหลือรับรายงานจากพยาน กับกลับไปที่สถานีตำรวจ เดี๋ยวเจ๊แล้วเจ๊มายืนบังทำไมเนี่ยควรจะจดจะคุยกับพยาน อ่ะเรียบร้อยผ่านต่อไปก็จะเป็นงานที่เราต้องกลับไปลุยเอาที่สถานีตำรวจละ ตอนนี้คุณได้เก็บรวบรวมหลักฐานจากสถานที่เกิดเหตุแล้วได้เวลาแกะรอยหาตัวผู้ต้องสงสัยแล้วล่ะใช้เครื่องวิเคราะห์เคมีและคอมพิวเตอร์เพื่อประมวลหลักฐานที่คุณได้พบในสถานที่เกิดเหตุโอเคแปลว่าคดีนี้ยังไม่จบสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราได้หลักฐานมาแล้วเราก็ต้องไปวิเคราะห์หลักฐานก่อน นี่ไงมีตัวอย่างหลักฐานด้วยไป จัดการเลยนายคอนเนอร์นายต้องทำคดีนี้ให้เสร็จสมบูรณ์นี่เราวะเครื่องวิเคราะห์หลักฐาน หน้าตามันอย่างกับเครื่องถ่ายเอกสารอย่างนั้นอ่ะ หยิบสำลีมา ค่อยๆหยอดลงไปในเครื่อง นี่มันตำรวจหรือนักวิทยาศาสตร์กันแน่วะเนี่ย ต้องทำทั้งเรื่องสืบสวนคดีแล้วก็ยังต้องมาวิเคราะห์หลักฐานอีก โอ้โหใช่เลยอ่ะ นี่มันนักวิทยาศาสตร์ชัดๆคือผมเป็นตำรวจสืบสวนนะฮะผมไม่ใช่ General Base ที่จะสั่งให้ทำอะไรก็ได้ ทำได้ดีมากการวิเคราะห์หลักฐานที่ได้จากสถานที่เกิดเหตุจะทำให้คุณได้พบเบาะแสของผู้ต้องสงสัยได้หากคุณกำลังทำคดีของตัวเองอยู่คุณจะต้องวิเคราะห์หลักฐานจำนวนมากก่อนที่คุณจะออกหาตัวผู้ต้องสงสัยได้ในตอนนี้ให้คุณใช้คอมพิวเตอร์เพื่อบันทึกหลักฐานจากสถานที่เกิดเหตุโอเคจัดไปมาผู้หมวดคอนเนอร์ใกล้จะถึงฝั่งฝันละอีกไม่นานเราก็คงจะได้ไปออกหมายจับผู้ร้ายละ ทำได้ดีหลักฐานที่คุณพบนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อนักสืบที่กำลังทำคดีนี้อยู่แน่นอนอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไม่ได้สั่งให้ลุกเลยเนี่ยมึงจะเดินไปไหนคอนเนอร์ ปะโถเอ้ยงานยังไม่เสร็จเลยเขามีอะไรกันวะเนี่ยญาติมาเยี่ยมผู้ต้องหาเหรอ เดี๋ยว ผู้ต้องหาตายฮะ ตายจริงหรือแกล้งตายวะเนี่ยน่าจะตายจริงโอ้โหยืนร้องไห้กันระงมอย่างนี้แสดงว่าตายแล้วแหละ ยมทูตเดี๋ยว วัยชราด้วยรู้แล้วถ้างั้นผู้ต้องหาน่าจะแบบแก่ตายนะหมดอายุไข ก็เลย โอ้โห โยมทูตลากวิญญาณไปแล้วเรียบร้อย เหลือแต่โกรธกระดูก ว่าแต่เราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเราจะต้องมาร้องไห้ให้เขาทำไมวะเนี่ย แล้วแห่กันมาร้องไห้กันระงมทั้งสอนอเลยเนี่ยนะ อ่ะไม่สนละทำงานต่อละ เราต้องเอาผู้ต้องสงสัยมาพิมพ์ลายนิ้วมือ อ่ะคนไหนดี คนแรกเลย จัดมาก่อนเลย ว่าแต่โยมทูตจะไปไหนให้โยมทูต มีใครตายเพิ่มอีกหรือเปล่าวะ ชิบหายละสอนอนี้หลอนละ โยมทูตเดินไปทำไมทางนั้น หยิบหนังสือ โยมทูตมาหยิบหนังสือ เดินไปไหนอีกวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้โหเดินมานั่งกับหัวหน้า ผู้บังคับบัญชา ยังไงเอาหนังสือไปเก็บ <laughs> โยมทูตมึงอินดี้ไปไหมเนี่ย ไม่กลับนรกไปวะ นะชวนเขาคุยอีก โอ้ตายแล้วตายแล้ว ท่านหัวหน้าครับ นั่นยมทูตนะฮะ มันไม่ใช่คนแต่งคอสเพลย์เป็นดาร์ธเวเดอร์ไปนั่งคุยกับท่าน โอ้คุยกันเป็นเรื่องเป็นราว เกิดมันลากท่านไปอยู่ด้วยนี่ผมไม่ช่วยแล้วบอกเลย อะไรเนี่ย เราก็คุยได้เหรอวะเนี่ย โอ้ตายละ ปล่อยให้เขาคุยกันไปเถอะ และนี่อะไรอีกเนี่ย โอ้โห ผู้ต้องหาสอนอนี้โคตรชิวฮะ ยืนจีบตำรวจสาวหน้าตาเฉย เอาเลยฮะ แล้วแต่มึงเลยฮะ เดี๋ยวเขาจะได้ฆาตกรรมทั้งสอนอนี่แหละดูทรงแล้ว อ่ะ เราเรียกคนอื่นมาทำคดีแทนก็ได้วะ อ่ะ คนนี้เป็นผู้ต้องหาหญิง มานี่เลยอีหนู นู่นไปพิมพ์ลายนิ้วมือ ลงบันทึกไว้ก่อน อย่าลีลาเอาขาหน้าแปะไป เอ้า มันใช้ไม่ได้ อีกรอบ เอาขาหน้าแปะ เออ เนี่ยแหละ แค่นั้นแหละ ทำให้มันยุ่งยากทำไมปะโถ อ่ะ quest บอกให้ค้นตัวผู้ต้องสงสัยด้วย ค้นตัวผู้หญิงเนี่ยนะ อ่ะ มา เดี๋ยวจะล้วง เอ้ย ค้นเอง เร็ว อย่าลีลาเยอะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะเฮ้ย เออ นั่นแหละ เอาขาหน้าแปะไป เจออะไรวะเนี่ย หัวใจ ไปเอาหัวใจใครมา โอ้โห ดู EA เล่นมุก ใกล้ได้เวลาเลิกงานแล้ว เดี๋ยวขอไปแต่และแต่แต่นิดนึงแล้วกัน นี่แวะคุยกับเพื่อนร่วมงานซะหน่อย ตำรวจสาว เจอหน้ากันครั้งแรกไปด่าเขากล้วยเฉย คืออะไร เราต้องสนทนาเรื่องงานสิ เออ จะได้ดูเป็นคนดีหน่อย ตั้งใจทำงาน ถึงงานจะเสร็จแล้วอ่ะ แต่เราก็เป็นคนดี เราก็จะไม่นอกเรื่องในเมื่อมันยังอยู่ในเวลางาน เราก็จะคุยอะไรที่มันเป็นงาน เห็นไหม ได้เรื่องไหม คนแบบนี้ต้องได้รับการเลื่อนขั้นไวๆเลยนะฮะ ปลอบใจเรื่องความตาย เออ ใช่เนี่ย เพื่อนร่วมงานเขากำลังซีเรียสอยู่เรื่องที่ผู้ต้องหาตาย เพราะฉะนั้นเราต้องปลอบใจเขา อย่าเสียใจไปเลย อย่างน้อยเราก็ยังมีข้าวกิน อ่ะ เวลาที่เหลือก็ถือว่าเป็นเวลาในการผูกมิตรแล้วกัน อนาคตนายคอนเนอร์ต้องเป็นที่รักของทุกคนในสอนอให้ได้ จะได้เจริญในหน้าที่การงานสักที แล้วก็เป็นตำรวจสายสืบสมใจ ตอนนี้เป็นเหมือนเป็นแค่ผู้ช่วยอ่ะ ช่วยตามสืบคดีอะไรเล็กๆน้อยๆเอง อ้าว จบกะงาน ได้เวลากลับบ้านพักผ่อน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจชอบใจอยากให้เราทำคลิป The Sims ออกมาเรื่อยๆก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ลาทุกคนไปก่อนฮะ ทำอาหารไม่เป็นก็จ้างสิครับปะโถรวยอะบ้านเนี้ย